สวัสดีครับ จากร้าน Lanna denim เชียงใหม่ครับ วันนี้มีงานแบรนด์ ของ Surpass Denim เข้ามาเติมสต็อกนะครับสองลัง นะครับ ตัวนี้ แบรนด์ Surpass Denim ครับ ตัวนี้ นะครับผ้า สิบหก ออนตัวนี้นะครับ เป็นงานสี dark blue นะครับ แกะให้ดูเข้ามาเติมสต็อกแล้ววันนี้ นะครับ ตัวนี้จะมีกระบอกเล็กและกระบอกตรงครับ ป้ายหนังแท้ หนังวัวฟอกฝาดครับ หนาประมาณ สอง มิล เป็นงานปั๊มจม สอดเข็มขัดด้านหลังนะครับ งานเย็บจะเดินด้าย สาม เส้น เส้นกลางก็จะเป็นงานด้ายขาวครับ ย้ำกระเป๋า เอกลักษณ์ครับ เป็นงานปักด้ายทอง นะครับ ตัวนี้หูเข็มขัดด้านหลังโชว์ริมแดงครับ ผ้า สิบหก ออน นะครับ อย่างที่บอกครับ ป้ายแท็กครับ ด้านล่าง นะฮะ ขอบเอวครับ เป็นงานปักด้ายสีทองครับ Surpass นะครับ กระดุม นะครับ ทองแดงปั๊มแบรนด์ครับ ริเวตทองแดงปั๊มแบรนด์นะครับ แล้วก็กระเป๋าเล็กโชว์ริมครับ ด้านใน นะครับ รายละเอียดตามนี้ นะครับ ด้านในก็เป็นงานสกรีนของทางแบรนด์ครับ ที่กระเป๋านะครับ งานโพ้งสวยๆแบบนี้แหละครับ มีไซส์ตั้งแต่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบแปด ครับ เป็นงานไซส์คู่นะฮะ สิบหก ออนริมแดงครับ งานเย็บลูกโซ่ ถ่ายจากสินค้าจริงนะครับ ตัวนี้ นะครับ แพ็กเกจนะครับ ไปด้วยกันนะ นี่เลย กระเป๋าครับ กระเป๋ายีนไปด้วยกัน นะครับ เพิ่งจะมาวันนี้ นะครับ มาเติมสต็อก แพ็กเกจเป็นกระเป๋ายีนราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ ผ้า สิบหก ออนสี dark blue นะครับ เป็นงานริมแดง นะครับ สนใจนะครับ กดสั่งซื้อในตะกร้าได้นะครับ ขอบคุณครับ